สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง Copter TV นะครับ วันนี้มาพบกับหน้าเดิมนะครับวอลเปเปอร์คานิกินะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอปปืนนะครับคลิปก่อนเรารีวิวแอปนี้ไปแล้ววันนี้เราจะมารีวิวแอปนี้นะครับ Gunshot Zone นะครับหรือเปล่าอ่านผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเรากดเข้าไปดูกันเลยนะครับ
ถ้ามีเสียงก็ต้องขออภัยนะครับ ว่าผมกำลังทำยังไง
โอเคครับเรามาเริ่มปืนแรกนะครับ minigun นะครับ อุ้ยอุ้ย ดังอยู่นะคนเอาอีกแล้ว เสียงดังอยู่ โอ้ยังเท่เลยทุกคน
มินิกัน
วันนี้รัวมากครับไปปืนต่อไปกันฟาร์มาส ซัด
อันนี้ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่
มาครับ ผมจะไม่พูดชื่อปืนนะผมไม่ค่อยรู้นะครับ
จีสองศูนย์ ใช่ไหม เอาจีสามหก
เอ็มโฟร์
สี่
โคตรรัวทุกคน ปืนต่อไปครับ ปืนนี้รัวมากทุกคน ใส่เฮดดอทด้วยนะครับ
ว้าเสียงดีด้วย
ต่อไปปืนนี้ โอ้โห ต่อไปครับ
ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่
ทรงเหมือนสกานะ ต่อไป อาร์ พี จี โอ้
เดี๋ยวก็จะยิงแค่สามลูกมันแตกแค่สองลูก
โอเคครับปืนต่อไป ปืนต่อไปครับเหมือนจะสไนนิดนึง สังเกตได้ว่าจะมีประกายไฟนะครับ เห็นไหม โอเคปืนต่อไปครับลูกซอง ต่อไป เอ เค ผมโคตรชอบเลยทุกคน เอ เค ปืนต่อไป <clears throat> บอมครับ ขีปนาวุธ โอ้เครื่องผมสั่นเยอะมากทุกคน ฟังดีๆนะครับ โอ้โหอย่างจริง ต่อไป เลเซอร์กันนะครับ
ตัวนี้ชอบ อยากคิดหน้ามันหน้าคนหน้าหน้าคนชื่ออะไร
โอเค ปืนต่อไปครับ
เอ็ม พี ห้า
ปืนนี้ไม่ค่อยดัว แต่ปืนนี้ผมชอบใช้นะใน Free Fire ไปดูได้นะครับ ที่ผมอัด
เอ ยู ใช่ปะ เอ
เอ ยู เอส
เอ เอส
เอ ยู จี
เอ็ม สิบหก
เอ็ม หกศูนย์ เอ็ม พีหกสิบ
เออ
เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม พี หกสิบ เอ็ม หกสิบ ปืนนี้ลงมาทุกคนก็จะต้องเจอนะครับ skin เก่าก็คือ skin ทอง ไม่รู้นี้ปืนอะไร
เอสเอสสอง เอส เอส สอง เอส เอส สอง
โคตรตัวเลยครับทุกคน แต่ยังไงเอฟเฟกต์มันก็ไม่เหมือนกับไอ้ปืนเนี่ยทุกคน เอฟเฟกต์ไม่เหมือนกับแอปเนี่ยนะ ผมคาปืนอะไรไว้อยู่อะ ผมจะคาปืนไว้อยู่ปืนหนึ่ง
รัว ระเบิด
นะครับ นี่ ยังไงมันก็ไม่เท่าตัวนี้นะครับ ตามนะทุกคน ใส่แมกกาซีนยังไม่ได้ต้องชักออกก่อน เฮ้ย เราจะเล็งนะทุกคน
ยังไม่ได้กดอันนี้เลย
อ่า เฉียดเฉียด พอดีลูเป๊ะทุกคน โดนอีกแล้ว อีกแล้วทุกคน ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว ใส่แม็กใหม่
เอาใหม่ใส่แม็กใหม่นะครับ ใส่เข้าไปใหม่เลย เดี๋ยวเอาตัวใหม่หน้านี้ เอาตัวเดิม
ได้ตัวนี้ตัวเดียว
Good Perfect ครับ Good ไม่ได้
Delete
ไม่ใช่ Reset
ขยับ
เดี๋ยว โอเค ปืนต่อไปดีกว่า อันนี้จะมารีวิวแอปไหนแน่วะเอ้ย ไม่มีโฆษณานะทุกคน ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ คลิปนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีโฆษณา
ปืนหนึ่งว่ะ
ไม่มีโฆษณานะครับ เดี๋ยวเอาปืนสุดท้าย อันนี้ผมจะเลิกแล้วนะทุกคน อัดคลิปเสร็จแล้ว โอเค ใช้เหมือนเดิมทุกคน อันนี้น้องผมไปแต่งมานะ ผมจะเอาออกให้หมดนะครับ โอเค ชัก
อันนี้เหมือนกัน
อันนี้เหมือนกว่านะครับ
ครั้งนี้มันมีประกายไฟออกมาแบบเหมือนจริงมากอ่ะ
เออ มันไม่ได้ค้างเหมือนนั้นเนาะ เนี่ยทุกคนดูนะ ดูประกายไฟเขานะครับ
อันนั้นมันออกมาค้างนะครับ นี่ ประกายไฟนะครับ
ครั้งนี้รอบเดียวจะปิดซับ
อยากเล่นอยากเล่น
เหมือนคลิปนั้นนะครับ
ไป
สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กระสุนติดขัด ปิดด้วยปืน บาย